Thairubik Solve your cube Solve your life.
วิดีโอนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวิธีการเล่นรูบิกแบบปิดตานะครับ ในส่วนของการแปลงชิ้นส่วนให้เป็นตัวเลขนะครับผม การแปลงชิ้นส่วนให้เป็นตัวเลขนั้นในในการเล่นแบบปิดตาเนี่ยถือว่าสำคัญมาก เพราะว่าในการที่เราจะวางแผนในการทำรูบิกแบบปิดตาเนี่ย เราจะต้องใช้ตัวเลขนะครับในการวางวางแผนนะครับผม ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามตอนที่ผมสอนนะครับผม แต่ในคลิปนี้เรามาแปลงตัวเลขก่อน นอกจากในการใช้สูตรแล้วเนี่ย การแปลงตัวเลขยังสำคัญในเรื่องของการสอนด้วย เพราะว่ามันจะทำให้เข้าใจง่ายนะครับผม ดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับ ในการเล่นรูบิกแบบปิดตาให้เพื่อนๆหันหน้าสีแดงเข้าหาตัวเองครับผม แล้วก็ ด้านบนให้เป็นหน้าสีขาวครับ ด้านล่างก็ให้เป็นหน้าสีเหลืองนะครับผม ส่วนซ้ายขวาก็แน่นอนครับ น้ำเงินอยู่ขวาแล้วก็เขียวอยู่ซ้ายนะครับนะครับผม ข้างหลังก็เป็นสีส้มนั่นเองนะครับทำไมต้องหันแบบนี้ก็เพื่อความเข้าใจตรงกันนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยในการทำลูกรูบิกแบบปิดตาเนี่ย เพื่อนๆจะต้องหันแบบนี้ตลอดนะครับ คือห้ามพลิก สมมติว่าถ้าเพื่อนๆเกิดพลิกขึ้นมาก็ต้อง หันให้มันกลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าพลิกไปนิดหน่อยมันก็จะทำให้ เกิดความผิดพลาดในเรื่องของการวางแผนได้นะครับ ทีนี้เรามาแปลงชิ้นส่วนให้เป็นตัวเลขเลย จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ที่เราจะแปลงเป็นตัวเลข นั่นก็คือส่วนของชิ้นมุม แล้วก็ส่วนของชิ้นขอบนะครับ ในส่วนของชิ้นมุมนั้นมีแปดชิ้นนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราจึงต้องแปลง ให้ออกมาเป็นเลขแปดตัวนั่นเองนะครับ ส่วนชิ้นขอบนั้น มีสิบสองชิ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสองนะครับ เราก็จะต้องแปลงเป็นตัวเลขสิบสองตัว เรามาดูในส่วนของชิ้นมุมก่อนเลยนะครับ ว่าเราจะแปลงยังไง ในส่วนของชิ้นมุมนั้น ชิ้นที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ตรงหน้าเราเนี่ยครับ ฝั่งซ้ายซ้ายมือเรานะครับ เราจะแปลงเป็นเลขหนึ่งครับ หรือก็คือตำแหน่งหนึ่งนั่นเอง ชิ้นที่อยู่ฝั่งขวาตรงหน้าเรา ก็คือเลขสองครับ นะครับ ชิ้นที่อยู่ฝั่งขวา ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ คือสามครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายข้างหลังก็คือสี่นะครับ ต่อมาก็มาดูชั้นล่างต่อ ชิ้นที่อยู่ตรงหน้าเราฝั่งซ้ายคือห้า ฝั่งขวาคือหก ฝั่งขวาข้างหลังคือเจ็ด แล้วก็ฝั่งซ้ายข้างหลังคือแปดนะครับ ดังนั้นเราจะแปลงตัวเลขอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ จะเราจะนับในรูปแบบของทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ต่อไปมาแปลงในส่วนของชิ้นขอบกันบ้างนะครับ ในส่วนของชิ้นขอบนั้น ชิ้นที่อยู่ตรงหน้าเราข้างบนเนี่ย นะครับ ก็คือชิ้นนี้เนี่ย คือหนึ่งครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง ชิ้นที่อยู่ฝั่งซ้ายครับ สอง ชิ้นที่อยู่ข้างหลัง สาม ชิ้นที่อยู่ฝั่งขวา สี่ นะครับ แล้วก็ชิ้นที่อยู่ตรงชั้นกลางก่อนนะครับ ชิ้นที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยคือห้า ซ้ายข้างหลังคือหกนะครับ ขวาข้างหลังคือเจ็ด แล้วก็ขวาตรงหน้าเราเนี่ยคือแปด ชิ้นที่อยู่ตรงหน้าเราชั้นล่างคือเก้า ชิ้นที่อยู่ฝั่งซ้ายคือสิบ ชิ้นที่อยู่ข้างหลังคือสิบเอ็ด ชิ้นที่อยู่ฝั่งขวาคือสิบสองนะครับ เรามานับกันอีกทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่ามันเป็นการนับแบบตามเข็มนะครับ ก็คือในส่วนของชิ้นมุมเราจะนับแบบทวนเข็ม ในส่วนของชิ้นขอบเราจะนับแบบตามเข็มนะครับผม เพื่อความมั่นใจอีกนิดหน่อย ผมจะขึ้นรูปที่ผมใส่ตัวเลขไว้ให้นะครับ อันแรกก็คือชิ้นมุมครับ ผมจะขึ้นรูปนะครับ ฝั่งขวาตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม ดูตัวเลขให้ดีนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของชิ้นขอบกันบ้างนะครับ ตามนี้ครับ ก็เพื่อนๆก็คงจะสามารถแปลงชิ้นส่วนให้เป็นตัวเลขกันได้แล้ว ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของการดูว่าชิ้นมุมเนี่ยหรือชิ้นขอบเกิดการพลิกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ set up ให้ก่อนนะครับ การดูว่าชิ้นมุมพลิกหรือเปล่านั้นดูง่ายๆครับ ให้ดูว่าให้เราหันแบบที่ผมบอกคือสีแดงอยู่ข้างหน้าข้างบนเป็นสีขาวนะครับ ชิ้นที่เราก็ดูชิ้นมุมว่า ในหน้าสีขาวเนี่ยเป็นสีอะไร ถ้าเป็นสีขาวกับสีเหลืองแสดงว่าไม่พลิกครับ คือมีหลักการอยู่ว่าหน้าบนจะต้องเป็นสีที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือสีขาว หรือไม่ก็สีที่อยู่ด้านล่างก็คือสีเหลือง มันถึงจะไม่พลิก อย่างในกรณีนี้เนี่ย เป็นสีน้ำเงินครับ แสดงว่ามันพลิก นะครับ ก็พอมันพลิกเนี่ยเราก็จะต้องทำการแก้โดยการพลิกมุมนั่นเองนะครับ อันนี้คือยังไม่สอนวิธีการแก้นะ แค่สอนวิธีดูว่ามันพลิกหรือไม่พลิกนะครับ ในส่วนของชิ้นขอบก็เช่นกันครับ ในส่วนของชิ้นขอบนะครับ ด้านบนก็จะต้องเป็นสีเหลืองหรือไม่ก็สีขาว ถ้าถ้ามันเป็นสีเขียวแบบนี้ก็แสดงว่ามันพลิก เราก็จะต้องทำการพลิกชิ้นขอบนั่นเองนะครับ ก็ พอเข้าใจแล้วนะครับ ในเรื่องในเรื่องของการพลิก ทีนี้เนี่ยผมท้ายคลิปเนี่ยผมมีเครื่องมือชนิดหนึ่งที่จะมาช่วยเพื่อนๆในการฝึกวิธีการเล่นแบบปิดตานะครับ นั่นก็คือ Blindfold One Sheet นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ ซี เอฟ โอ พี One Sheet แล้วก็ One Sheet ใน One Sheet รูปแบบต่างๆนั่นเอง คือผมจะนำสูตรทั้งหมดที่ต้องใช้ใน Blindfold เนี่ยใส่เข้าไปในกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ ก็จะมีสองหน้านะครับผม ทีนี้เนี่ย ในการสอน Blindfold เนี่ยหรือสอนการเล่นแบบปิดตาเนี่ยผมก็จะใช้เครื่องมือนี้ในการสอนด้วย นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ต้องการเครื่องมือนี้เพื่อไปฝึกเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ เดี๋ยวผมจะลง ลิงก์ในคำอธิบายนะครับผม ซึ่งราคาของมันก็ ห้าสิบ True นะครับ หรือไม่ก็จะจะโอนตังก็ได้ ห้าสิบ บาท เดี๋ยวผมจะ ลงลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วก็เพื่อนๆเลือกช่องทางการชำระเงินได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าถ้าไม่ถ้าไม่ใช้เครื่องมือนี้ในการฝึกได้ไหม ได้ครับ ไม่มีปัญหา สามารถดูคลิปอย่างเดียวได้ เพียงแต่ว่าผมอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆ สามารถฝึกได้ง่ายขึ้น เพราะว่าผมจะใส่สูตรทั้งหมดลงไปในกระดาษแผ่นเดียวนะครับ แต่บอกก่อนว่ามันเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ สินค้า เพื่อนๆจะต้องปริ้นลงกระดาษเองนะครับ เหมือนเดิม เหมือนกับวันชีตอื่นๆนะครับ ซึ่งถามว่ามันง่ายยังไงนะครับ ก็แทนที่เพื่อนๆจะต้องดูวิดีโอในการฝึกอย่างเดียวเนี่ย เพื่อนๆสามารถดูวิดีโอรอบเดียว แล้วก็สามารถใช้กระดาษแผ่นนี้เนี่ยในการดูสูตร โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องกลับไปดูวิดีโอได้นะครับ นี่คือความสะดวกของมันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผม จะลงลิงก์ลงลิงก์ให้ใต้คำอธิบายนะครับ ที่คำอธิบายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่หนึ่งของวิธีการเล่นแบบ blindfold นะครับ ตอนนี้เราก็แปลงชิ้นส่วนให้เป็นตัวเลขเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันมีความสำคัญในการเล่นแบบปิดตานะครับ ก็ไม่ต้องรีบครับผม ไม่ต้องรีบร้อน ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นนะครับผม อ่า โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ